ไม่ได้ไม่มีคนขายหรอกเขาไม่ให้ขึ้นขายจะเอาน้ำเอาท่าเอาอะไรมาขายอย่างเดิมไม่ได้จะเอากับข้าวกับปลามาขายอย่างเดิมก็ไม่ได้เขาไม่โอเคเขาไม่ให้ขาย เริ่มแรกแหละเอาฝักบัวมาจากบ้านมาขายบนรถไฟแล้วทีนี้ก็ขายดีนะฝักบัวขายดีมากเดี๋ยวนี้น้ำมันท่วมฝักบัวยังไม่ออกแต่เขาไม่ให้ขายละแม่ก็เลยมาตัดสินใจเออมาขายตอนกลางวันขายขายตอนกลางวันก็โอเคได้ดีอยู่ทีนี้พอเศรษฐกิจมาแบบนี้ก็เป็นโรคอันนั้นโรคไอ้นี่แม่ก็เลยเปลี่ยนคิดเออลองมาขายกลางคืนที่มันจะดีไหมเออกลางคืนโอเคนะเพราะว่ากลางคืนน่ะไปโซนโน้นโซนนี้เขาก็ช่วยยายซื้อตั้งหลายปีแล้วนะหลายปีแล้ว สี่ปีเนี่ยขายกลางคืนเปลี่ยนกะมาขายกลางคืนแต่กลางวันเราก็กลับบ้านถ้าเช้าเนี่ยเช้าอย่างเงี้ยก็กลับบ้านแต่มันก็ขายได้อยู่ได้นะวันไหนเหนื่อยยายก็พัก ก็มีคนสนับคนช่วยยายนะเขาให้ตังค์ยายยายก็ไม่เอาในเมื่อเขาไม่ซื้อของยายไม่เอาของยายยายก็เอาตังค์เขาเขาให้พันให้ห้าร้อยนู่นให้ที่เราไม่เอาเขาก็มาใส่ตะกร้าให้ถ้าเขาใส่ตะกร้าเราไม่เห็นเราก็เอาก็เงินเนี่ยเนาะ รายได้ต่อวันแม่จะลงไปเลยพันหนึ่งหรือหกหรือหกเจ็ดร้อยยอดแม่จะออกมาสามพันสี่พันแล้วแม่จะมาเอาที่นี่อีกเพิ่มอีกเพิ่มที่นี่เจ็ดร้อยเนี่ยเป็นขนมอย่างเงี้ยจะมาเพิ่มอีกสองอย่างเจ็ดร้อยถ้าขายดีนะแม่จะขายได้เยอะถ้าถ้าขายดีวันไหนคืนไหนขายไม่ดียอดแม่จะตกจะเหลือได้คืนละสองพันมั่งพันกว่ามั่งวันนี้แม่ก็ไม่ได้ขายเต็มที่เพราะว่าแม่เอาของมาน้อยได้พันได้สองพันนี่แหละวันนี้นะหักทุนแล้วก็คงเหลือพันกว่าบาท ทำคนเดียวต้องรับภาระหมดทุกอย่างในครอบครัวเป็นเป็นเสาหลักครอบครัวละ แม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ขายขนมมันก็อดนอนนะแต่เดี๋ยวเราแก่มากกว่านี้เราจะอดไม่ทนไม่ไหวอันนี้ก็ปีนี้ก็โอเคนะแต่มันก็ปวดปวดหลังปวดเอวลุกขึ้นยากเนาะแล้วแต่เราแก่มากกว่านี้แล้วเราจะทำไงอ่ะถึงไม่ขอเขาแม่แม่รับไม่ได้อ่ะแม่ไม่โอเคอ่ะแต่ใจแม่ใจแม่ปรารถนาทุกวันนี้นะถ้าแม่ขายของไม่ได้หรือมากลางคืนไม่ได้แม่ก็อยากไปร้องเพลงร้องเพลงขายของแม่ชอบร้องเพลง สาวแวลิน คนนี้ต้องกินน้ำตา วันหุ่มอุบล ไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน